เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกระผมสิงหภณ ดีนาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขตหกพรรคเพื่อไทยวันนี้ผมมีเรื่องหารืออยู่สองเรื่องดังนี้ครับหนึ่งกระผมได้รับการร้องเรียนจากนายบุญส่งทองมูลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นและนายอมรินทร์อารัมวิโรจน์ประธานศาลเจ้าปู่เจ้าย่าโนนหันพร้อมพี่น้องประชาชนชาวตลาดเทศบาลโนนหันจำนวนมากเกี่ยวกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์หนึ่งช่วงกมที่เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบหก เป็นช่วงอยู่ในเขตตลาดสดเทศบาลตำบลโนนหันและมีอาคารพาณิชย์จำนวนมากทำให้ถนนช่วงนี้ คับแคบ เขตตลาดสดเทศบาลโนนหันและมีอาคารพาณิชย์จำนวนมากทำให้ถนนช่วงนี้คับแคบ มีรถยนต์จอดเป็นจำนวนมากการจราจรติดขัดและเกิดอุบัติเหตุเป็นจำนวนบ่อยครั้งเพื่อเป็นการแก้ปัญหาความเดือดร้อนผมจึงขอความอนุเคราะห์มายังท่านผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้โปรดพิจารณาจัดงบประมาณเป็นการเร่งด่วนตามที่พี่น้องประชาชนต้องการคือหนึ่ง ติดตั้งไฟจราจรช่วงทางแยกเข้าวัดแจ้งสว่างในสองติดตั้ง ไฟจราจรช่วงทางแยกบ้านสนามบินตำบลโนนสะอาดพร้อมขอขยายพื้นที่จราจรด้านฝั่งขวาสามขยายช่องจราจรช่วงตลาดสดเทศบาลโนนหัน เนื่องจากอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เรื่องที่สองกระผมได้รับการร้องทุกข์จากนายทองพูนทานามผู้ใหญ่บ้านพร้อมชาวบ้านบ้านหนองน้ำแท่งหมู่แปดตำบลหนองเขียดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเรื่องถนนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อการสัญจรไปมาไม่สะดวกและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างมากคือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์หนึ่งช่วงกมหนึ่งศูนย์แปดบ้านหนองเขียดหมู่หนึ่งเชื่อมบ้านหนองน้ำแท่งหมู่แปดตำบลหนองเขียด อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นระยะทางแปดกิโลเมตรกระผมจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขเป็นการเร่งด่วน ท้ายสุดนี้ผมขอส่งเอกสาร ประกอบการหารือเรื่องทั้งสองเรื่องถึงท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนต่อไปครับขอบคุณครับ